เออ
เจ้ามนุษย์ขอนมหนึ่งที่หน่อย
ได้เลย มันทำให้กระดูกนายแข็งแรงนะ
อู้งั้นขอสองเลยเจ้ามนุษย์
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ทำให้นายอ้วกหรอกน้องชาย
แล้วไหลน่ะฉันสุดยอดและแข็งแกร่ง
<laughs>
หลบ เอ๊ะ
หือ
เป็นอะไรอ่ะ
หลบไป
โอ้อา
พับ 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 ระวังหน่อยสิพวกฉันรู้ว่าที่นี่มันระเบิดแต่ เจ้าหนูพร้อมหรือยังสำหรับปัญหาครั้งใหญ่
ทุกคนต่างเจ็บแค้น พวกเขาบอกว่า พระราชาขี้ขลาด เอาแต่อยู่บนบัลลังก์ในห้อง ที่ทุกคนคาดหวังว่าจะเป็นอิสระ เขามันขี้ขลาด ไม่แปลกใจเลย ราชินีจะหนีไป งับ งับ
บ้าอะไรล่ะนั่นน่ะ
มนุษย์ ออกมาเดี๋ยวนี้ หรือจะให้ฉันเป็นลากตัวแกออกมา ต่อสู้กับฉัน
เฮ้แอสกอร์ฝึกการโจมตีเหรอทุกอย่างที่นี่เรียบร้อยดีนะพวก
แซน
เอ๊ะเอ๊ะ แอสกอร์ อะไรกัน
ทุกคนที่ให้ที่หลบซ่อนกับมนุษย์เป็นกบฏฆ่าพวกกบฏให้หมดซะอันใด
ได้เลยฝ่าบาท